จะมาแล้ว
โอเค นี่ขึ้นด้วยนี่
ชุดอะไรคะเนี่ย
ชุดนักดนตรี
โอ้ไม่ชุดเจ้านี่ไหมสองคนนี่ไหม
สวยไหม
เป็นผ้าบางๆบ่ น่ะ
เอามาจับ
มา โอ้น่าใส่ดี เนี่ย เบาผิวเลย มันมีแต่ชุดยาวเนาะสั้นไม่มี
เขาลงมา มันเอา ถึงห้างไหน
เอาไปแล้วชุดคู่
เด็กไปไหนเด็กอ่ะ
แล้วแม่เอานี้ให้
นี่ครับนั่งรอในรถแล้ว
กวาง
เห็นตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ลงหยิบตุ๊กตาหน่อย
ปิดเสียงตรงไหนไม่มี
ไหน
ไม่มี
ขึ้นมาถึงชี้
ไม่ลบเอาไหม
ตูน ตูน
ถุงอยู่หน้าประตูไป
ถุงอะไรครับ
เอามาแล้วแม่เอามา
อะไรถุงหน้าประตู
แม่เอามาเมื่อกี้นี่
เอาลงมาแล้ว
ไปไหม ไปครับ
<laughs>
กินเร็ว กินเร็ว กลับไป